เฮ้ย อ่าสวัสดีครับผม นะฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ คือตอนนี้ อ่ากำลังจะเช็ดถูศาลานะฮะเสร็จไปแล้วสองหลังนะฮะเหลืออีกสองหลังนะฮะ เอ่อ ตอนแรกก็ไลฟ์สดนะฮะแต่ว่า ไลฟ์สดได้ ไม่คือเรียกไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ได้ นะเนื่องจากว่ามีคนเปิดเพลงแดนนะฮะอยู่ที่รถตู้หน้าบ้าน <laughs> คนที่รู้ว่าคนที่คุณก็รู้ว่าใครนั่นแหละ นะฮะก็ต้องรอให้ คือแบบเอ๊ะเพลงนี้มีลิขสิทธิ์ไหมอ่ะมีอ่ะยังไม่ถ่าย นะจนมาถึงเพลงนี้แหละไม่มีลิขสิทธิ์ก็เลยถ่ายนะฮะ ทีนี้เราจะถูศาลายังไงให้กับให้เข้ากับจังหวะเพลง ที่นายช่างใหญ่เปิดเออในที่สุดก็รู้คำตอบแล้วนายช่างใหญ่ ฮะ โอ้ โอ้ละนาย อ้าว กำลังมันเจอโฆษณาซะแล้ว โอ้ยคุณผู้ชม เฮ้ย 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 อดไม่ได้ ปุ๊กเอามั่งดิปุ๊น่ะ เออ เออเออ เออ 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 โอ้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 ลืมหัวซิปลืมหัวซิป โอ้ โอ้ละนาย เออ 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 อิว เออ ปริญญาไม่มีแต่ เพลงนี้เขาดังใน ติ๊กต็อก นะฮะ เอ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ ครับ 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 โอ้ยคุณผู้ชมนะเป็นคลิปที่แบบ นะฮะสุดยอดแล้วคลิปนี้นะฮะของเสือพาไปนะฮะอ่ะ นะครับหลังจากที่เรานะเสร็จศาลาด้านหน้านะเราจะเข้าสวนนะเพื่อไปถูศาลาที่สี่นะคุณผู้ชม นะเราก็จะผ่านดอกไม้นะฮะเห็นไหม นะสวยๆงามๆนะครับผมที่อยู่ในสวนของเราเนาะนะครับ นะหลากหลายสีสันหลากหลายพันธุ์นะฮะ โอ้ดูพุ่มนี้นะฮะ แดงแดง งามมากเลยนะครับ โอ้กุหลาบเลื้อยนี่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  งามมากเลย แดงแป๊ดนะเขาเรียกแดงเลือดหมูใช่ไหม นะกลางเลื้อยนะขึ้นซุ้มหัวใจแล้วนะครับผมดอกพิทูเนียดอกบานชื่น บานแล้วบานอีก โอ้โห คุณผู้ชมดู นะล็อตที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะฮะบานแล้วบานอีกนะครับ นี่ ดอกซาลเวียเซนทรีนะฮะ โอ้งามมากเลย ดอกแน่นตึ๊บเลยคุณผู้ชมดู เฮ้ย เออ นะเนี่ยม่วนนวลกันไป อ่ะนะครับไปดูดอกกุหลาบ นะครับตรงมุมนู้นสวยงามมากเลยนะครับผม มาดูมาดู ดอกกุหลาบสีอะไรครับ สีโอโรส นี่นะฮะ นะแล้วก็กุหลาบสีชมพู นี่นะครับคุณผู้ชม โอ้โห สวยจริงๆ กุหลาบสีแดงโอ้ดอกใหญ่มาก นะครับไปถูศาลาต่อนะคุณผู้ชมนะฮะ หลังที่สี่แล้วสีทองที่อยู่ในสวนเออขออภัยพี่เสือเดินเตะขากล้องนะฮะ นี่ก็คือดอก เอ้ยไม่ใช่พูดผิด ต้นสาวรสนะครับผมนะพี่เสือเป็นคนปลูกกับนายช่างใหญ่นะฮะ นายช่างใหญ่ว่าเดี๋ยวพอโตเนี่ยเขาก็จะเลื้อยขึ้นต้นไม้ต้นนี้แล้วก็ขึ้นศาลานะครับก็คอยดูนะเมื่อไหร่ไม่รู้จะได้ทาน ได้รับประทานนะลูกสาวรสนะฮะ ตั้งกล้องเอาไว้ตรงนี้นะไปถูศาลาหลังที่สี่ก่อนนะครับ ขอบพระคุณสำหรับกำลังใจนะฮะดูโฆษณา กดไลค์
เขาบอกว่าเช้าค่อยสวย รับแม่บ้าน ไหม รับแต่ไม่จ่ายเงิน โทรไปแล้วเมื่อคืนว่าจะไปอยู่เก็บเสื้อผ้าแล้ว ลูกสาวบอกว่าแม่มาเจอใครเจอแต่ปลูกแต่หญ้า ก็ตะเวนไปนู่น ได้ใครไง ไอ้นี่ต้นอะไรเนี่ยมันเป็นดอกไม้หรือเปล่าเนี่ย เนี่ย เรือ
ไม่
หญ้าเนาะ
ย่าย่า
มันมากับต้นไม้ เสือ
เป็นคลิปพิเศษ
เมื่อกี้ไม่เสร็จ แล้วเสือทำไงอะปิดเสียงเหรอ
เอาเลย
อ๋อเหรอ
มันเป็นเพลงรถแห่ไม่ไม่ติด
อ๋อ อ๋อที่เป็นสมอนบอกกันเหรอ
อืมรถแห่
เสือส่งสมอนมาเลยเมื่อวานค่อยดูเห็น
เฮ้อเฮ้อ
เมื่อวานค่อยดูเสือ
เฮ้อ เฮ้อ
ค่อยดูคลิปยายสมอนเกือบหมื่นเลยนะ
หมื่นแล้ว
ฮะ
หมื่นแล้ว เช้านี้หมื่น
โอ้ดีใจน่าดู แต่
ดื้อดื้อดื้อ
เสือได้ไหม
ดื้อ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 
ในแต่ละคลิปถึงไหม
ไม่ถึงเมื่อวานไม่ถึง
เลยสักคลิปเลย โอ้ยสมอน
ในสมองกินหมด
ไอ้สมอนแกถ่ายแล้วแกรีบลงก่อนแล้วกัน
ถ่ายป้า ถ่ายป้าลงจากรถตู้ อ่ะนะคุณผู้ชม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ